เขาบอกเป็นไปได้น้อยมากที่จะหลุดออกมาจากห้องแลบ
อยู่สวัสดีครับเจนเจ้าครับอยู่กับเจนเจ้าครับ
ถูกไหมแต่ก็ยังบอกว่ามันก็ยังเปิดห้อง
วันนี้
บอกว่ามันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์อยู่ไม่ได้ปิดช่องตันเลยว่าไม่มี
เราจะมารีวิวรถเหล็กมาเจเหล็กกันนะครับ
นะซึ่งเรื่องนี้ทางนายเทดรอส
อันนี้ทุกคนก็น่าจะเคยเห็นกันมาแล้วนะครับแต่ว่าผมเอามารีวิวในของผมเองที่ผมมีนะครับ
อัดฮานอมเกเบรเยซุสเนี่ยบอก อยากจะให้มันเกิดการแบ่งปันข้อมูลขอเวลาให้ทีมขององค์การอนามัยโลกเนี่ยสอบสวนสืบสวนมากกว่านี้หน่อย
เราจะทำเป็น
เพราะว่าองค์การอนามัยโลกเปิดเผยรายงานสรุปการสืบสวนหาต้นตอไอ้ความเป็นไปได้ที่มากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็น
รายการใหม่นะครับรายการเจาซ่ากับรถเหล็กนะครับ ซึ่ง EP นี้เป็น EP แรกนะครับ จะเห็นได้ว่าด้านหลังผมนี่ครับจะเป็นกล่องเก็บ
กับสัตว์สู่สัตว์ก่อนเสร็จแล้วสัตว์ค่อยระบาดมาสู่คนอีกทอดหนึ่ง
ที่เก็บรถของผมเอง
แต่มันก็มีความเป็นไปได้น้อยมากหรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหลุดออกมาจากห้องแลบที่จีน
ผมใช้เป็นกล่องเก็บรถ โดยการเอากล่องเลโก้จูเนียร์ที่ผมเคยซื้อเมื่อ ผู้เด็กแล้ว มาใส่รถแทนนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งใหญ่ใส่ได้ 24 คันนะครับ ส่วนอันนี้ผมมีไข่กับมีล้อด้วย ก็เลยใส่ได้เพิ่มนะครับ
รัสเซีย ลิทัวเนียนอร์เวย์
เอาเป็นว่าผมมีเกิน 24 ไม่ผมมีเกิน 30 กว่าคัน ประมาณ 32 คันนะครับ อันนี้จะเป็นคันล่าสุดที่ผมซื้อมานะครับ อันนี้จะเป็นรถ nissan cefiro นะครับ โฟกัสแป๊บนึง nissan cefiro นะครับ เป็น nissan cefiro a31 เป็นล้อยางนะครับ ล้อยาง ดูความลื่นฉิวนะครับ เดี๋ยวดู
แล้วนะคะ แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางองค์การยาแห่งยุโรป EMA
มันก็จะสวยๆหน่อยนะครับ โฟกัสแป๊บนึง
ของสหราชอาณาจักร
โอเคครับ สิ่งที่มันเปิดได้นะครับ ก็จะมีกระโปรงรถนะครับ
วัคซีนดังกล่าว
นี่เปิดกระโปรงรถได้
ลิ่มเลือดอุดตัน แล้วก็ยังมีประโยชน์มากกว่าโทษหรือความเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายอีกด้วย
นะเดี๋ยวเราเปิดแฟลชให้ดูนิดนึง
ซึ่งทางบริษัทแอสตราเซเนกานะคะก็จะทำงานร่วมกับทางการเยอรมนีต่อไปเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาดังกล่าวค่ะ
นี่นะครับจะเป็นแฟลช นี่ มีลายเครื่องยนต์นะครับ สวยสุดๆไปเลย
คราวนี้มีดราม่าเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นนะคุณผู้ชม
นะครับ
คือมันเริ่มจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนหนึ่งชื่อว่านายฟูมิอากิโคบายาชิคนนี้เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของโครงการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ออกมาพูดผ่านทางโทรทัศน์
ตรงนี้จะเป็นดีไซน์เขียนมาเจเลตนะครับมีมาเจเลตเบอร์ 70 นะครับ ข้างๆก็จะเขียน ลวดลายต่างๆนะครับ
บอกรัฐบาลญี่ปุ่นจะให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นเนี่ยเลือกได้เลย
อันนี้เป็นล้อแม็กนะครับ
ท่านอยากจะฉีดวัคซีนชนิดไหนบริษัทใด
มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ
และเดี๋ยวจะจัดทำข้อมูลว่าพื้นที่ไหนมีวัคซีนของอะไรให้เลือกบ้าง
ตรงนี้จะเขียนว่ามาเจเลตนะครับ Made in Thailand
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นายทาโร่โคโนะคนนี้เป็นรัฐมนตรีที่รับผิดชอบดูแลเรื่องการฉีดวัคซีน
นะครับ เป็น nissan cefiro a31 นะครับ
ออกมาแถลงข่าวครับ บอกไม่ให้ประชาชนเลือกวัคซีนเอง
อันนี้จะเป็นรหัสตัวที่เขาผลิตนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีการวางแผนใดๆประกาศกันออกมาก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด
ผลิตในประเทศไทย นะอันนี้ดีไซน์ด้านหลัง
ขอโทษประชาชนต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย ตอนนี้ญี่ปุ่นเริ่มฉีดวัคซีนจากไฟเซอร์ไบโอเทคไปเมื่อตั้งแต่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
ดีไซน์ด้านหลังนะครับ
ก็จะเริ่มฉีดไปแล้วเนี่ยให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ เสร็จแล้วก็จะมีวัคซีนจากแอสตราเซเนกาด้วยจากโมเดอร์นาด้วย
เดี๋ยวปิดแฟลชแป๊บนึง
ก็ได้รับการอนุมัติให้เริ่มฉีดในญี่ปุ่นแล้ว 9 สิงหา
จะเห็นได้ว่าตรงกลางมันไม่ใช่โลโก้นิสสันนะครับ
มาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกกันหน่อยครับ
จะเป็นโลโก้
ตอนนี้พุ่งสูงไป 128,700,000 คน
เซฟิโร่ นะ เดี๋ยวเรามาลอง
เสียชีวิตกว่า
ลื่นก็ฉิวๆดีนะครับ
2,800,000 คนนะครับ ถ้าดูรายงานจากที่หมอเบิร์ตพูดไปเมื่อช่วง
ความลื่นก็ ฉิวๆ
11 โมงครึ่งเนี่ย
ก็ฉิวฉิวฉิววิ่งได้
สหรัฐบราซิล อินเดียลำดับยังเป็นตามนี้อยู่
แบบ
แต่ปรากฏว่าสหรัฐกลายเป็น
วิ่งได้ดีนะครับ
มีผู้ติดเชื้อรายวันเพิ่มมากขึ้นก่อนหน้านี้ประมาณ 40,000 กว่าคน
มีโช้ค ด้วยนะ นี่โช้คนะครับ โช้คสั่นมากเลยนะครับ
เพิ่มเข้ามา 60,000 กว่าคน
กดจะเป็นโช้คนะครับ เป็นล้อยาง
อินเดีย
เดี๋ยวเราให้ดูกล่องมันนะครับ
อาจจะเป็นสัญญาณระลอกใหม่ไม่แน่ใจ
ผมซื้อมาในราคา179 บาท อันนี้จะเป็นตัวดีไซน์กล่องมันนะครับ
เรื่องของวัคซีนนะคะไปดูเรื่องของการเมืองกันบ้างค่ะล่าสุดปีปชก็ออกมาเปิดเผยรายชื่อนักการเมืองที่ถูกตรวจสอบความผิดจริยธรรมร้ายแรงเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่า
นี่ด้านหลัง ม นี่นะครับ มีลายเซ็นของ Christy Louis นะครับ อันนี้จะเป็นดีไซน์ Christy Louis ที่เป็นของ nissan cefiro a31 นะครับ
มีทั้งรัฐมนตรีสส
อันนี้จะเป็นซีรีส์ 1นะไม่ใช่ซีรีส์ 2ที่เป็นล้อทองทองนะครับ
สวและก็สนชนะคะ รายงานข่าวจากสำนักงานปปช
นี่นะเป็นดีไซน์เขียนมาจเลตนะครับมีหน้าคนขับนักแข่ง
คือนักการเมืองที่ตรวจสอบได้ครอบครองที่ดินบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนเข้าข่ายฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้าย
นะแต่ในกล่องนี้ผมใส่ตัว
ไม่ได้มีแค่สสเท่านั้นนะคะ
Renault Trafic ไว้นะครับเป็นรถตู้นะ
แต่ไปตรวจสอบไปแล้วเนี่ยไปพบว่ามีรัฐมนตรี2ราย
เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันในคลิปหน้า นะครับ
มีสว5 รายสนช
ส่วนคลิปต่อไปที่ผมจะมารีวิวนะครับก็จะเป็น
20 รายและยังมีสสอีก 33รายที่รอให้ตรวจสอบด้วย
คันที่ผมฝันที่จะซื้อให้ได้นะครับ
โดยมีทั้งที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วและก็มีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการถ้าหากพบว่ามีมูลความผิดจริงปปชก็จะชี้มูลแล้วก็จะส่งเรื่องให้ศาลฎีกาพิจารณาเหมือนเช่นกับกรณีของนางสาวปรินาไกรคุป
อันนี้ก็จะเป็นคันที่ผมฝันจะซื้อเหมือนกัน คันต่อไปที่ผมจะรีวิวทุกคนก็เห็นอยู่แบบๆเมื่อกี้นะครับ ใช่ครับ ผมจะคลิปต่อไปเราจะมารีวิว Nissan GTR R35 ครับ
นายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลรองเลขาธิการคณะกรรมการปปชใน
นี่ เป็น อันนี้นะครับ เป็นซีรีส์ละ
ฐานะโฆษกปปชนะคะก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีสส1รายค่ะที่ตอนนี้ถูกตั้งอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงแล้วหลังจากที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่แล้วก็พบว่ามีข้อมูลทำให้เชื่อได้ว่าเข้าข่ายบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนจริง
เป็นรหัส BK 23 11/20 อะไรไม่รู้นะครับแต่เขียนว่า GTR นะเดี๋ยวเรามารีวิวอีกทีกันคลิปหน้านะครับสำหรับเจาซ่ากับรถเหล็กนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
แล้วก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ประมวลความคืบหน้าในการตรวจสอบข้อเท็จจริงของผู้ถูกร้อง
เชียว